เป็นเรื่องของเหตุการณ์เพลิงไหม้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบตี
อืม
3ที่ผ่านมานะคะเป็นร้านค้าและความเสียหายเยอะความเสียหาย15หลังและเป็นข่าวเศร้านะคะมีคนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้เพราะเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถหนีออกมาได้ทันค่ะ
โอ้โฮ
ที่เกิดเหตุจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเพิงพักสังกะสีขายของแล้วอยู่ติดกันหลายหลังนะคะ พี่ก๊อฟคะ
ครับ
ภาพน่ากลัวจริงๆเพราะมันไหม้แรงมาก
ใช่ ใช่
และมีเสียงถังแก๊สระเบิดเป็นระยะ
โอ้เหรอโอ้โฮ
ลุกลามไว
มันยิ่งดับยากไง
ค่ะต้องฉีดน้ำกันหูกว่าครึ่งชั่วโมงเสียหายไป15หลังนะคะเป็นร้านขายอาหารอีสาน
เออ
ในร้านนี้พบศพนายนิวัฒน์อายุ38ปีท่านนี้ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆเพราะเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ
ครับ
ไม่สามารถหนีออกมาได้ทันถูกไฟคลอกนะคะส่วนที่เพิงร้านซ่อมรถจักรยานยนต์เสียหายไป7คัน
โอ้โฮ
รถยนต์อีก4คันที่จอดอยู่ฝั่งตรงกันข้ามก็ได้รับความเสียหาย
ครับ
ทีนี้นายพีรพงศ์อายุ31ปีเป็นพ่อค้าร้านขายไก่ทอดเป็นคนให้ข้อมูลนะคะบอกว่าที่เกิดเหตุเป็นเพิงพักและเป็นร้านค้าแต่คนค้าคนขายเขาอยู่ที่นี่เลยอะค่ะอยู่ที่ร้านเลย
อ๋อพักที่นี่เลย
ใช่ทั้งขายของทั้งพักอยู่ที่นี่
เออ ครับๆครับ
บางคนก็กลับบ้านแต่บางคนอยู่ ทีเนี้ยตอนเกิดเหตุตัวคุณพี่ท่านนี้คุณพีรพงษ์เนี่ยเขาบอกว่าเริ่มรู้สึกตกใจเพราะควันมาก่อน
อืม อ๋อ
ควันมันเข้ามาในบ้าน เห็นไฟไหม้ร้านขายข้าวมันไก่ก็เลยช่วยตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้ ตะโกนบอกให้ทุกคนรีบหนี
ครับ
ส่วนตัวเองค่ะก็ต้องพาภรรยาและลูกชาย3ขวบเอง
โอ๊ย
วิ่งหนีออกมาจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ครับ
ส่วนผู้หญิงท่านหนึ่ง
ครับ
ก็อาศัยที่เนี่ยนอนเหมือนกัน หนีออกมาด้านนอกหนีออกมาทันสามีภรรยาร้านขายอาหารอีสานก็หนีออกมาทันแต่อย่างที่มิ้วบอกว่าที่ร้านขายอาหารอีสานมีข่าวเศร้าเพราะเป็นลูกชายของร้านที่ป่วยติดเตียงอะค่ะ
อืมน่าสงสารมากๆเลยน้องคนเนี้ย
คือแกป่วยมาเป็นปีละ
เออ
ช่วยออกมาไม่ทันเสียชีวิตในกองเพลิงนะคะ
ครับ
ทางตำรวจเจ้าของคดีบอกว่าตรงนี้อะค่ะเป็นสถานที่ที่เขาแบ่งให้เช่าค้าขายขายของขายอาหารเดือนละ 3-4 พันมีอยู่15หลัง
ครับ
พี่ก๊อฟคะมันไปหมดเลย
อุ๊ยเหรอ
เป็นตอตะโกหมดเลยทั้ง15หลัง
โอ้
รวมแล้วมีผู้เสียชีวิตคือ1คนนะคะรถจักรยานยนต์เสียหายไป7คันรถยนต์เสียหายอีก4คัน คำถามสำคัญเลยทุกๆครั้งที่เกิดเหตุไฟไหม้ก็ต้องถามหาสาเหตุ
ครับ
จะได้นำไปสู่แนวทางในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะแบบนี้อีกจากเหตุการณ์นี้คาดการณ์เบื้องต้นนะคะว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
อืม อืม
ตรงนี้สำคัญมากมันก็เป็นอุทาหรณ์ให้เราตรวจดูระบบไฟฟ้าในบ้านเราในร้านเราว่าเก่าไหมชำรุดไหมเพื่อป้องกันความเสียหายนะคะทีนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะลงพื้นที่ไปตรวจหาสาเหตุส่วนผู้เสียชีวิตต้องส่งไปชันสูตรและให้ญาติรับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆค่ะ
ครับ น่าเห็นใจมากนะเชื่อว่าหลายๆครอบครัวที่อยู่ตรงนั้นนะเขาทั้งทำมาค้าขายทั้งพักอาศัยอะ
ใช่ค่ะ
หมดเลยอะ
ไปหมดเลยจริงๆค่ะ